านแล้วถูกกว่านี้
อืม
แพทบอกได้เลยว่าลอมปูมที่แปลว่าปลอมเก่งมากค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็น1แถมอีก 1 10ออเดอร์สุดท้ายคุณเขาให้คือขาย10ออเดอร์สุดท้ายนะคะ
10ออเดอร์สุดท้าย ได้
เลสบอกชินแล้วถูกต้อง
ช้าอดหมดโปรนะ
อยากจะให้คุณแม่ปัดขนตาพร้อมเต้นหนูกลัวว่าไอ้ตัวนี้จะเข้าตาหนูอะนะคะ หนูขอเต้นแบบไม่ต้องปัดไปเลยดีกว่าให้
เออ
เอ
มันจบ
อ่า
อ
ซึ่งวันนี้1แถม1คุณพี่ลองพิมพ์กันเข้ามาได้ไหมคุณพี่ได้เท่าไหร่
ซื้อแล้วค่ะจากเด็กพระราม3
ว้ายเด็กพระรามสามเก่งมากลูกทำถูกใจแม่มากเอ้ยไม่เสียเกียรติที่กูอยู่พระรามสาม
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่
5ออเดอร์สุดท้าย
5ออเดอร์ส่วนพี่พีไปไหน ก็คือเมียอยู่นี่ก็คือต้องมีผัวตลอดบางทีเราก็ไม่ต้อง
เออพ่อไปไหนอะวันเนี้ย
ไล่ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าคนในบ้านเราเยอะ
โอ้ยเอ็นดูพ่อ
โอ้ย เปล่าว่ามีแคนาดานั่งตรงนี้ <laughs> ไม่อยากก็ speak English กันค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ1แถม1หนูกดได้219รีบกดเลยค่ะ
ครึ่งออเดอร์สุดท้าย
ครึ่งออเดอร์เขาให้หนูครึ่งออเดอร์มันเป็นยังไงไว้ครึ่งออเดอร์ คุณพี่1ได้อีก1ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะคุณแม่
ค่ะอ่ะพี่แพทสรุปโปรให้หน่อย
สรุปเลยนะคะ1แถม1วันนี้นะคะ1แถม1ราคาเหลือเท่าไหร่นะคะ240เท่าไหร่ช่างมันเถอะหนูได้219บาทหนูกดค่ะหนูไม่ต้องฟังค่ะราคาลูกค้าเขาจะ380อะไรหนูขา219บาทหนูกดกันได้1แถม1กดค่ะร้านแตกค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ1 แถม 1 1แถม1คุณแม่เห็นอันนี้ใช่ไหมคะมาสคาร่าเขียวในตำนานถ้าสมมติว่ามั่นใจให้ซื้อในไลฟ์ของคุณจอนอที่แปลว่าเจนนี่
แกมาจนแกทำเป็นหมดแล้ว เออ อ่า สมมติว่าใครมาไม่ทันไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เห็นคลิปยังได้ราคานี้ไหม
อย่างนี้ ถ้าพรุ่งนี้เห็นคลิปได้ราคานี้ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้เขายกมือไหว้ลูกค้ายกมือไหว้แล้ว ลูกค้าบอกไม่ได้ลูกค้ายกมือไหว้อยู่ข้างหลัง เออ
เผื่อลูกค้ามาเห็นพรุ่งนี้
ได้ไหมคะ
ที่เพจ ODBO อีก1 ชั่วโมง
ต่อที่ TikTok ของ ODBO
ใช่ต่อที่TikTok is the best application in the world is very application ค่ะ
เออ
ก็คือต่อได้ เลย
The best application อะไร in the world
Oh, we are is the best application in the world
เขาบอกว่าตอนนี้กันน้ำออกไหมคะ
กันน้ำออกค่ะแล้วก็กันอะไรอ่ะ
ก็ค่ะ
กันน้ำเฉยๆแต่เวลาล้างหรือเวลาเช็ดอะ
เออ
when you clean นะ your eye นะโอ้ it's so smooth smooth เลย not too hard to clean
เออ
ก็แคนาดานั่งนี่เนี่ย
เออ
Yes, I can speak English.
อ่า
I can speak very
อ
well.
ดัมกันน้ำคืออะไรอ่ะ water
Really? Waterproof.
Waterproof เออ thank you
I can speak English. Yes, I can speak really well. Oh my god, yes, I can speak. เห็นไหมฝรั่งชมนะจ๊ะ ฝรั่งบอกว่า yes, you can speak English ใช่ อันนี้มาสคาร่ากูขายตั้งนานถามว่ามาสคาร่าของอะไร เริ่มเลยปะล่ะ
เออเริ่มใหม่เหรอ
ODBO ค่ะคุณลูกค้า อันนี้ ODBO นะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็คือกูไปเลยอย่างงี้
ไปเลย
ไม่อยู่อีกค่ะ
อ๋อช่วย
ช่วยอีกค่ะ
เอ
ไปต่อค่ะ
ยพี่แพทน่ารักมีแต่คนคิดถึงพี่
มาลูกมาลูก
อ๋อช่วยทางบ้านเหรอ
ใช
ฮะ
่
ใช่ นี่นี่นี่วันนี้วันเกิดหนูไอ้ผมอันนี้มันไม่ค่อยอยู่เลยอ่ะเธอ
จ๋า เฮ้ยพวก hairpiece พวกวิกเข้าได้นะเราไม่เคยขายนะ
จริงเธอลอง
เออ
แล้วบูมใส่ทุกวันน่ะ
สิ
ใช่วิกใส่ทุกวันนะ
บูมอันเนี้ยมันเลิศมาก
วิกอะไรอย่างเงี้ยจ้างได้นะคะ
เธอ
มา
เธอ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
นี่ไงเพราะเขารู้ว่าผมพี่เสีย
อาเขารู้ นอกจากสันดานเสียแล้วผมยังเสียอีกนะคะตอนนี้
เอาแม่ขยับมา
อุ้ยอันนี้น่าใช้มาก
แม่นั่งตรงไหนอ่ะ
อ่ะลูกคะ ลูกอ่ะลูกไปพักได้หนูเหนื่อยมามากละ
ไปลูกไปไป
ดังทั้งไลฟ์10 20 นาทีหนูเหนื่อยมามากละ ถ้าหนูเหนื่อยหนูพักลูก
ได้ค่ะ
อันนี้พี่ช่วยทางบ้านเหรอ
มาเลยอันนี้นะคะจะเป็นกระปุกนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าผมเสีย ใช่
ของพี่เองเหรออ๋อ
มาหนูก็รวบให้พี่หมดแหละค่ะ ไม่ต้องห่วง ว้าถูกต้องค่ะ รวบทีเดียวเลย
เลิศ
เห็นไหมคะอ่ะคุณขาตัวนี้ใครมีปัญหาผมคุณแม่
ยังไง
กระปุกโคตรใหญ่ กระปุกใหญ่มากใหญ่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 มากๆคุณแม่
อ่ะราคาค่ะ
ตัวนี้มี3สุดราคาเท่าไหร่คุณพี่
ห้ามเกิน200
199หรอ
เดิม 295 นะคะให้ราคาพิเศษแค่ 100 199 ไม่เคยให้ใครมาก่อน
เดิม 295 หมายถึงกระปุกละ
ใช่ค่ะ
กระปุกละ
กระปุกละใหญ่เท่าหน้าคุณแพทกับคุณเจนนี่เหลือ 199
ให้ 199แต่ลูกค้าได้169ค่ะ วันนั้นน่ะที่พี่แจ็คกี้มาเขามาร์คโชว์ในไลฟ์เลยนะ
ลัด ใช่
และของเรื่องของคุณแจ็คกี้ คุณพี่ อ่ะ ฟัง อันนั้นคือเรื่องของคุณแจ็คกี้ อันนี้ชื่ออะไร
แพทณปภา
คนละคน
อ่า
อุ้ยอันนี้กินอะไรพี่
อุ้ยอันนี้หอมมาก
อันนี้เหมือนอาหารเลย
ไหน
ไม่เหมือนอะโวคา
อะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโด
อุลเออมาคาเด้อคาเด้อคาเด้อค่ะ
เออแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน อันนี้สำหรับอันนี้หอม
อุ้ยอันนี้ก็ดี
อันนี้หอมมากอันนี้หอมที่สุด
อันนี้หอมมากอันนี้ผัวชอบแน่
อันนี้นี่นะ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความแห้งเสีย มันเป็นทรีทเมนต์เนาะ ย้ำนะแม่ กระปุกใหญ่มาก กระปุกใหญ่แบบ ไอ้บ้าเอ้ยใช้กี่เดือนก็ไม่รู้
400กรัมอ่ะ
เพิ่มความตื่นเต้นเพิ่มความตื่นเต้น
400 กรัม 199 บาท ใครได้เท่าไหร่นะ
169
169 คุณพระ ถ้าไม่กดคือเสียใจแล้ว
ใช่
ถ้าไม่กดคือเสียใจแล้ว
ทำไมต้องใช้ล่ะ
หนึ่งใครที่ทำผมบ่อยๆ ผมเสียผมทำสี ใช้เถอะผมมันจะได้มีน้ำหนัก และแพทขอบอกทริคอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้
บางคนโอ้โหมาร์กตั้งแต่หนังหัว มาร์กตั้งแต่หนังหัวสรุปก็คือหัวมันหัวแบบหัวเปิงแล้วก็บอกว่าอะไรเอ้ยอีนี่ไม่ดี
เออ
ของไม่เลิศ
เออ
หนูขาเขามาร์กตรงนี้ค่ะ
ปลายผม
ตรงนี้ปลายผมลงมานะคะ
เออ
มีทั้งหมด 3 สีแต่เมื่อกี้เราเคาะกันแล้ว ใครที่ชอบความติดทนและหอมมากๆหรอเธอไม่ชอบพีชหรอ
หนูชอบเขียว ชอบทั้งคู่แต่ชอบพี่พีททองเจือแต่ไม่ได้ชอบพีทนี้
เขียวหอมกว่า
เขียวหอมกว่าหอมละมุน
ใช่แม่
ตัวเขียวเนี่ยเหมาะสำหรับ
หนู เขียวหอม
คนที่มีปัญหาเรื่องของแบบผมแห้ง
เออ
ผมแห้งมากๆตัวเนี้ยจะมีอะโวคาโด
จ้ะ
เออ
ส่วนตัวนี้ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากให้ผมหอม
เออ
ติดทนและผมเสียทำสีมาแพทแนะนำสองสีไม่ม่วงก็ส้ม
อืม
มันส้มไหมหรือชมพูวะ
ชมพูแต่เจนนี่
ชมพู
ไม่ม่วงก็
ชอบเขียวนะอันนี้บอกก่อน
ชมพูส่วนม่วงเนี่ยก็คือมันจะช่วยเรื่องของใครที่แบบว่าทำสีด้วยและหนึ่งมันป้องกันแสง UV
อืม
อืม
คุณแม่เราต้องดูแลผมอย่างของแพทแพทใช้เขียวทำไมรู้
ทำไม
พี่แพทเป็นคนอาบน้ำสระผมทุกวัน
ค่ะ
ค่ะแม่
แล้วไดร์ผมทุกวัน
อาบน้ำทุกวันเลยเหรอ
พี่แพทอาบน้ำทุกวันอาจจะดูไม่ออกว่าอ๋อคนอย่างนี้คืออาบน้ำทุกวันเหรอ
เออ
แม่หนูอาบน้ำสระผมทุกวันเพราะมีความเชื่อว่าเราออกมาข้างนอกแล้วผมเราอะเจอฝุ่น
อืม
อืม
แล้วเราจะเอาหัวเราไปนอนอะก็เลยชอบอาบน้ำสระผมแล้วนี่มันก็ไดร์ผมทุกวันใช่ไหมคุณพี่
อืม
เออ
หนูอาจจะใช้ตัวนี้คุณพี่จะใช้อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือวันเว้นวันก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันแล้ว9ป่ะ
อืม ใช่
เธอเอาไปใช้เลยฉันว่าอยู่ประมาณ3เดือนก็ไม่หมดอะ
ต้องรีบต้องรีบนะ
199เหลือ 169 ของ BSC คุณแม่ค่ะ
อันนี้ของแบรนด์ BSC Hair
BSC
Hair Care
Hair Care
Smoothie Treatment
BSC Hair Care ซึ่งบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำรถบ่อยๆ
โอ
อืม
เขาไม่ได้ทำรถบ่อยๆคุณแม่
้ ขายดีนะ
ปกติรถไหม
ปกติ
ไม่ให้ด้วย
ใช่ค่ะไม่เคยลดเกินนี้เลย
คุณเจนนี่
ที่นี่ที่เดียว
คือลด
คุณเจนนี่
เท่านี้
ที่นี่ที่เดียวเทศกาลเจนนี่
ก็คือถ้าไม่ใช่มหากรรมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือ
เทศกาล
เทศกาล
มหกรรมก็มา
มหกรรมจะเรียกมหกรรม จะเรียกเหรอจะเรียกมหกรรมเลยอ่ะ
เอออุ้ยขายแล้วมาแล้วยอดแตกแล้ว
เอาเธอซื้อเอางี้เธอเป็น feel แบบว่าซื้อไปเฉยๆก็ได้
จ้ะ
อ่ะก็คือถ้าตัดสินใจยากคือ169เธอซื้อเฉยๆเลย
เออ
เออ
จะใช้ไม่ใช้คือเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อ่า
เออ
แต่ซื้อเหอะ
เอา
ซื้อเลยมีทั้งหมด3สูตรคุณแม่ คะมีทั้งหมด3สูตรนะ